ได้มาใช้บริการหมอแว่นที่ ศาลายา สาขาศาลายานะคะ ครั้งแรกที่เข้ามาก็ได้รับคำแนะนำจากทางร้านดีค่ะ แนะนำใช้เวลาก็ ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าใจรายละเอียดอะไร แนะนำละเอียด การมองการอะไรนะคะ แล้วพอมา รับแว่น ก็แนะนำ การใช้การมองการปรับระยะการเคลื่อนไหววัตถุเข้ามาหรือว่าแบบ มองเคลื่อนขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แนะนำดีแล้วแว่นก็ เลนส์ progressive นี่ก็ดีค่ะ การ ปรับแสงการมองการอะไรไม่มีเบลอเหมือนที่คิดไว้ว่ามันจะเบลอแต่ว่า